ถ้าเพิ่งจะมาหา อยู่ครบไหม โอ้อยู่ครบอยู่ครบ นี่แม่ต้ง นั้น อีก3ตัว รวมประชากรแล้ว5ตัวครบ อยู่ครบลูกอยู่ครบ เดี๋ยวเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว นี่ แล้วมาแล้ว บ่ายๆสายๆของวัน อาทิตย์ ที่1 มกราคม 2565 ครับ ครับต้นไม้สักอันสูงใหญ่ โอบกอดไม่มิดนะนี่ สูงใหญ่นะ ต่อไปเอาก็ขาวมาฝากจอดไว้ใต้นี้นะครับ ก็จะได้อาศัยร่มเงา เป็นที่พักพิง ให้เป็นที่พักพิงอาศัย พัฒนาไว้แล้วโอ้นี่ ตรง รากไม้นูนนี้ฟันออกละ เดินไม่สะดุดละ จากสะดุดเป็นสะดวกละ จากสะดุดเป็นสะดวกปลอดภัย ต้นดอกไม้ดอกนั่นปลูกไว้ เพื่อรักษา แนวลำเหมือง สิ่งแวดล้อม ที่สวยงาม ใบหม่อนนะนี่ใบหม่อน ชาใบหม่อน ปลูกไว้ เพื่อเป็นสมุนไพรใบหม่อน สมุนไพรใบหม่อน นำยอดมาเสียบมาเสียบติดโอ้มือดีนั่น เป็นคนมีมือดีในฝีมือนะนี่ ปลูกอะไรก็ติดนี่เพื่อนว่าเป็นคนมือเย็น ปลูกอะไรแล้วไม่ติดนี่เป็นคนมือร้อน คนมือเย็น ต้นไม้ดอกไม้ พุทธซ้อนนั่นนี่ หรือต้นพุทธ เป็นไม้มงคลนะครับ ต้นเปิ้นนี้ หากไปทำแกะสลักเป็น หนุมานนี่ เหมือนของหลวงปู่องค์นั้นท่านแกะหนุมานขายองค์หนึ่งเป็น10-20 ล้านพุ่นนะ ท่านแกะสลักด้วยมือลงอักขระ เลขยันต์ เซียนพระ เช่าบูชาองค์ละเป็น10 ล้าน20 ล้านนะ อย่างอาจารย์ พจน์ เซียนพระท่านเคยเช่าหนุมาน ที่แกะจากต้นพุทธนี่นะโอ้เห็น องค์นั้น เป็นสิบสิบล้านพอนะครับไม่ใช่ถูกๆนะ เหตุเพราะมีน้อย และเป็นสิ่งที่หายากยิ่งคนว่า แสดงว่าไม้มงคลไม้พุทธนี่เป็นไม้สิ่งที่ดี ไม้ดีมีมงคล ไม้มงคลครับไม้มงคล ไม้ดีมีมงคล นี่ก็ต้น ลีลาวดีครับอยู่มุมนี้นะครับ ไว้ประดับที่ปากซอย ลีลาวดี นี่ก็เป็น ทองอุไร สวยงามครับ ไม้ทองอุไร เป็นไม้มงคลเช่นกันครับ ปลูกไว้ สวยงาม ในนามทองอุไร